สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามช่องเปรียวชาแนลเนาะค่ะเปรียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะจึงใดก็อย่าลืมกดไลค์ให้เปรียวแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เปรียวแน่ด้วยจ้ะ ตอนนี้กับ พักเที่ยงค่ะเปรียวพักเที่ยงแล้วแล้วค่ะกลับมาจะมารอนวดลูกค้านะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเปรียวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศในร้านค่ะ ของที่เปรียวขายค่ะนี่เป็นสั้นนี่จะเป็นเครื่องสำอางแล้ว ของใส่ภายนอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มชาสมุนไพรต่างๆนะคะ ให้ลูกค้า เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละค่ะ ที่เหลือก็หมดบ่ได้เอามาเพิ่มเพราะว่า หน้าร้อนนะคะย่านของเสีย แล้วก็นี่ไปใส่พวกผ้าที่เขาใส่ในร้านนะคะ อันก็จะเป็น พวกผ้าพันคอของไทยค่ะอย่างอื่นหมดแล้วค่ะอยู่ในร้าน ผ้าที่เปียวจะเอาไปเลี้ยงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะนั่นละค่ะวันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเปียวก็จะมาพูดถึงมาดามเมียฝรั่งนะคะชีวิตของน้องเอ็มนั่นเองนะคะหลังจากที่เปียวออกมาพูดถึง มาดามเมียฝรั่งนะคะที่มีปัญหา กับ คู่ชีวิตรักนะคะสั่นคลอนเนื่องจากว่า เมียเก่านะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เกิดอิหยังขึ้นกับชีวิตน้องเอ็มเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งสามารถกลับไปย้อนเบิ่งคลิปที่แล้วได้นะคะนั่นล่ะค่ะวันนี้เปียวก็จะมาพูดถึงชีวิตน้องเอ็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเปียวก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเปียวแล้วก็ขอบพระคุณเรื่องราวที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมฟังนะคะน้องเอ็มต้องการให้เปียวออกมาพูดเพื่อเป็น แนวทางหรือว่าเป็น เป็น ความรู้นะคะว่า อันน้องเป็นคนบอกนะคะว่ายายอยากให้เว้าให้คนฟังเนื่องจากว่าการเลือกคู่ชีวิตเฮาจะคิดแต่ความสวยงามบ่ได้เฮาต้องคิดถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัว น้องนะคะเลือก เดินเส้นทางชีวิต เมียฝรั่งตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนี้น้องอายุ ยี่สิบหก นะคะก็เลย ถือโอกาสมาเล่าเรื่องราวชีวิตของน้อง เพื่อให้ท่านผู้ชมสดที่สนใจนะคะผู้ใดก็ตามที่สนใจอยากมีคู่ชีวิตมองบ่เห็นภาพนะคะว่า ถ้าเฮาเจอชีวิตที่แย่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดถ้าเฮาเจอคู่ชีวิตที่ดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะชีวิตของคนเฮาบ่สามารถออกแบบได้แต่การที่เฮาได้ยินเรื่องราวถ้าเบียวว่าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าการที่เฮาได้ยินหรือได้รับรู้เรื่องราว ของเอ่อเมียฝรั่ง ที่มาเปิดเผยให้ฟังนะคะ คือเฮาก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชม เฮาก็มาปรับมาเปลี่ยนในคู่ชีวิตของเฮานั่นเองนะคะจึงได้ก็ รับชมกันได้เลยนะคะรับชมรับฟังกันได้เลยเพื่อก็จะเล่านะคะ เมื่อสี่หามื้อที่แล้วนะคะน้องเอ็ม ได้โทรมาหาเปียวจากทางไกลนะคะ เวลาที่น้องเอ็มมีปัญหาน้องเอ็มกับเปียวก็จะคุยกันนะคะ ก่อนที่น้องเอ็มจะกลับไทยไปรับลูกนะคะ ก็ได้คุยกันหน่อยนึงนะคะน้องเอ็มตั้งใจว่าจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ของคู่ชีวิต เพื่อให้ลูกนะคะจะได้มีทั้งพ่อทั้งแม่น้องจะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดน้องว่าน้องบ่อยากเริ่มต้นใหม่กับไผบ่อยๆน้องน้องเหนื่อยว่าจั่งซี้นะคะคืออาชีพของเขาก็มีที่จะรองรับตัวเองอยู่แล้วละ เงินเดือนน้องอยู่ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะแม่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ น้องก็มีรถใช้ประจำตำแหน่งนะคะแล้วก็ คือค่าน้ำมูกน้ำมันก็สามารถเบิกได้จังซี้นะคะจากบริษัทจังซี้นะคะ อ่าแล้วน้องก็อยากเอาลูกมาเพราะว่าถ้าลูกมาอยู่นี่นะคะลูกเขาเกิดจากสามีฝรั่งก็ต้องได้เจอพ่อของเขาแม่นบ่คะแล้วก็ ก็ต้องได้สิทธิสมควรที่ลูกจะได้นะคะ เพื่อประโยชน์ให้ลูกนั่นเองนะคะน้องถึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ เป็นสัญชาติอยู่นี้แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าอยู่กับพ่อของเขานะคะ หลังจากที่น้องพาสามีนะคะพาแฟนกลับไปที่เมืองไทยนะคะ ก็เตรียมเอกสารต่างๆเพื่อที่จะไปรับลูกนะคะข้อสำคัญเลยนะคะการไปรับลูกนะคะลูกแรกเกิด สามีบ่ได้อยู่ด้วยนะคะลูกเกิดอยู่เมืองไทยนะคะ จึงจำเป็นต้องมีเอกสารต่างๆนะคะก็จะมีทั้ง กระดาษเอกสารฝั่งผู้ชายไปรับรองบุตรว่าผู้ชายว่าลูกคนนี้เป็น ลูกของตัวเองแท้ๆแล้วก็สอบเอกสารแล้วก็หลากหลายอย่างนะคะ อ่าแล้วก็ เอกสารที่เขาจะไปยื่นนะคะ น้องก็พากันไปยื่นเอกสารนะคะการยื่นเอกสารเขาก็ต้องติดต่อทนายความแล้วก็ ไปขึ้นศาลนะคะศาลที่ว่าเกี่ยวกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองอีหยังสินะคะ น้องกระจายค่าใช้จ่ายเองนะคะสามีบ่ได้ออกจากบาทน้องก็เฮ็ดนะคะ แล้วจะเหลือแล้วก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับ พาสลูกแล้วก็อีหยังสิ่งต่างๆตามมานะคะน้องก็เป็นคนออกเองนะคะคือน้องพยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่รบกวนสามีแล้วก็ บ่ให้เขารู้สึกว่าเจ้าของมาเกาะเขาน่ะแหมค่ะคือว่าเรามีงานเรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแค่ สามีเป็นคนที่ support บ่ว่าจะดูแลลูกให้เท่านั้นแล้วเขาก็ตกลงกันนะคะว่า ถ้ากลับไทยห้ามดื่มต่อหน้าให้ลูกเห็นห้ามทำตัวเละเทะให้ลูกเห็นจั่งซี้น่ะค่ะคือเด็กน้อยมันกำลังเติบโตเนาะค่ะก็ก็จะจะคล้ายๆว่า จะ มันเป็นแบบอย่างที่บ่ดีนะคะแล้วก็คนในยุโรปนะคะเขาจะบ่ดื่มเขาจะบ่เฮ็ดอิหยังให้ลูกเห็น เพราะว่ามันลูกจะจดจำพฤติกรรมนะคะนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็คุยกันหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะคะเพราะว่าบัดนี้เนาะค่ะ ถึงอีกเคิงทางนะคะเขาก็จะ วางแผนไปยื่นเรื่องอีกนะคะ สามีค่ะ ก็เกิด ความหวั่นไหวก็ ยังติดต่อกับ คนทางสวีเดนนั่นคือภรรยาเก่านะคะแล้วก็ มีสิ่งที่เป็นการคาดคิดเกิดขึ้นค่ะ ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าการที่เราได้สามีหรือได้แฟนคนฝรั่งนะคะแล้วแต่ดวงของคนค่ะดวงของคนบางคนก็ง่ายสามีเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่กับน้องคนนี้นะคะ สามี บ่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ บ่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายอีหยังก็ตาม น้องดูแลตัวเองบ่ว่าจะอยู่ในสวีเดนนะคะบ่ว่าจะกลับไทย ไปเดินเรื่องเอาลูกนะคะ เมียเป็นคนจ่ายทุกอย่าง ผู้ชายคนนี้บ่รับผิดชอบอีหยังถามว่าผู้ชายคนนี้มีงานบ่มีค่ะ แล้วก็ เงินเดือนก็ค่อนข้างดี แต่เขาบ่อยากจกเงินตัวเอง เขาบ่อยาก support นะแม่ค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าเขาดื่มเขาก็จะ ใจป้ำนะคะ กับคนอื่นแต่ไม่ใช่เมียของตัวเอง คนแบบนี้มีอยู่นะคะ แล้วแต่ดวงเขาจะพบเจอค่ะท่านผู้ชม แล้วมาติดตามค่ะ ว่า วิดีโอหน้า ผู้ชายคนนี้เฮ็ดอีหยังที่เฮ็ดให้น้องคนนี้ รู้สึก แย่รู้สึกรับบ่ค่อยได้ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมจึงได้ไปออกขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านที่เดินทางสายฝอนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย